ลิงก์สัญญาณไปนะครับครับวันนี้เราพบกันอีกครั้งหนึ่ง ของการแถลงข่าวกับกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลนะครับแล้วก็วันนี้เราได้รับเกียรติจาก ผู้นำของกลุ่มคณะราษฎร 2555 นะครับจะมาร่วมแถลงข่าวกับกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ 24 สิงหาคมนะครับทุกวันนี้คณะราษฎร 2555 จะจัดการชุมนุมเคลื่อนไหวเรื่องประชาธิปไตยทุกวันที่ 24 ของทุกเดือนนะครับเราก็อนุมานว่าวันที่ 24 ของทุกเดือนนั้นคือการหวนรำลึกถึง 24 มิถุนายน 2475 นะครับที่คณะราษฎรได้อภิวัตสยามมาถึง 81 ปีแล้วนะครับครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณพลศเฉลิมแสนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ก็ขอขอบคุณที่มาร่วมแถลงข่าวกับเรานะครับครับในส่วนของกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลวันนี้ก็มีประเด็นที่จะต้องมาพูดคุยแถลงกับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยนะครับก็มีประเด็นสำคัญดังต่อไปนี้นะครับประเด็นแรกก็คือการทำงานของรัฐสภานะครับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลายคงรับชมการถ่ายทอดสดการประชุมรัฐสภานะครับตั้งแต่วาระผ่านพรบนิรโทษกรรมนะครับในชั้นรับหลักการซึ่งเวลานี้อยู่ในชั้น กรรมาธิการหรือการแปรยตินะครับแล้วก็ในช่วงที่เพิ่งผ่านไปวันสองวันนี้ก็คือการประชุมสภาร่วมนะครับก็คือเป็นการประชุมรัฐสภาของทั้งสองสภาก็คือทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็สมาชิกวุฒิสภานะครับ ประเด็นหัวข้อหลักในการประชุมก็คือหาจุดจบจุดลงตัวให้ได้ในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราในวาระนี้ว่าด้วยเรื่องของที่มาของสมาชิกวุฒิสภานะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่า ในรัฐธรรมนูญปี 2550 ที่มาของวุฒิสภาที่ส่วนหนึ่ง มาจากการสรรหาหรือมาจากการแต่งตั้งนั้น มีท่วงทำนองหรือมีท่าทีที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน ในอัตราส่วนสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมด 150 คนนะครับก็จะเป็นตัวแทนที่ประชาชนมีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ละจังหวัดนะครับก็คือจังหวัดละ1คนเวลานี้ประเทศไทยมีอยู่77จังหวัดหมายความว่าประชาชนมีสิทธิ์เลือกตั้งแค่77ท่านเท่านั้นที่จะเข้ามาทำหน้าที่ใน วุฒิสภาส่วนอีก73ท่านนะครับก็ยังอยู่ในส่วนของการสรรหาอยู่นะฮะในส่วนนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาเฉพาะคนเสื้อแดงนะฮะเราจะเห็นว่าในช่วงนี้ในส่วนของโซเชียลเน็ตเวิร์กเราจะเห็นว่าแม้กระทั่งดาราหรือศิลปินก็แสดงออกถึงความรู้สึกที่อึดอัดในที่มาของสมาชิกวุฒิสภาในส่วนนี้ก็ต้อง นะครับ เราไม่จำเป็นต้องรับทราบว่าท่านเป็นคนเสื้อแดงหรือไม่แต่หัวใจของท่านเป็นผู้รักประชาธิปไตยที่ต้องการให้ตัวแทนทุกภาคส่วนมาจากประชาชนแน่นอนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับในนามของปริญญาหน้าศาลก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักโทษการเมืองของกระบวนการประชาธิปไตยสองท่านนะครับที่ได้รับอิสรภาพท่านแรก ท่านมีนามว่า จ่าสิบบัณฑิตสิทธิทุมนะครับท่านถูกปรักปรำในคดีว่ายิงอาวุธสงครามเข้าใส่วัดพระแก้วนะครับอันนี้เป็นการปรักปรำที่หนักหนาสาหัสและในวันที่มีการอภิปรายโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณ ก็พยายามเอาคำปรักปรำนี้มาทับถมทำร้ายคนเสื้อแดงทำร้ายกระบวนการประชาชนอย่างหนักนะครับก็คือ คำปรักปรำนี้โดยสำนวนที่จ่าสิบ บัณฑิตสิทธิทุมนะครับเพิ่งได้รับการพิพากษาจากศาลอุทธรณ์นะฮะให้ยกคดีนะครับก็ไม่ได้ระบุว่า ในคำปักปำในเรื่องคดีก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัดพระแก้วนะครับในสำนวนคดี จ่าบัณฑิตสิทธิทุมถูกกล่าวหาว่าได้ยิงอาวุธสงครามไปยังกระทรวงกลาโหมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นคนเสื้อแดงหรือว่าเป็นคนไทยทั่วไปนะครับก็จะต้องเท่าทันในเรื่องที่พรรคประชาธิปัตย์พรรคการเมืองเก่าแก่พยายามใส่ร้ายกระบวนการประชาชนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็พยายามใส่ร้ายว่าคดีของจ่าสิบตำรวจบัณฑิตสิทธิทุมนั้นได้ยิงเข้าสู่วัดพระแก้วเพื่อที่จะพยายาม นำเสนอประเด็นข้อขัดแย้งทางศาสนานะครับก็ต้องขอชี้แจงอีกครั้งหนึ่งว่าในสำนวนที่ศาลอุทธรณ์ ได้มีการพิจารณาคดีนะครับเป็นคดียกฟ้องจ่าบัณฑิตสิทธิทุมในกรณีต้องสงสัยว่ายิงอาวุธสงครามไปยังกระทรวงกลาโหมนะครับและในวันนี้และในเวลานี้จ่าบัณฑิตสิทธิทุมก็ได้รับ การประกันตัวตามขั้นตอนตามกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ต้องขอขอบคุณกระบวนการยุติธรรมไทยนะครับที่ได้ให้สิทธิ์กับผู้ที่ถูกกล่าวหาให้สิทธิ์กับนักโทษการเมืองตามกระบวนการขั้นตอนแล้วก็จะเดินหน้าเข้าสู่การพิจารณาคดีในขั้นฎีกาอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของลุงประสิทธิ์ นะครับ ขอแสดงความยินดีกับ คุณลุงประสิทธิ์พลอยทับทิมนะครับท่านเป็นนักสู้คนเสื้อแดงเป็นกาดอาสาประชาชนในยุคแรกๆนะครับที่ออกมาอุทิศตนทำหน้าที่ตั้งแต่สมัยกระบวนการประชาชนยังมีเวทีอยู่ที่ท้องสนามหลวงในช่วงนั้นมีเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่เป็นแนวร่วมของเผด็จการนะครับเผด็จการรัฐสภาก็คือรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้พยายามมารื้อเวทีทำลายเวทีแล้วคุณลุงประสิทธิ์พลอยทับทิมท่านนี้ก็ขัดขวางการทำ กับผู้ที่ไม่หวังดีต่อระบอบประชาธิปไตยต้องการมารื้อเวทีนะครับแล้วท่านก็ถูกปรักปรำนะกล่าวหาว่ามีความผิดขัดขืน นะฮะละเมิดเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็ถูกส่งตัวไปคุมขังนะครับแล้วก็ท่านก็ถูกคุมขังจนหมดสิ้นอายุความนะครับตอนนี้ถึงแม้ว่าท่านแทบจะไม่รับความยุติธรรมอันใดเลยนะครับดูเหมือนว่าจะได้รับการยดหย่อนในเรื่องของเวลาจำขังแค่3ปีแต่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเสรีภาพที่ได้มาและก็ต้องขอยืนยันว่าท่านได้รับตราประทับว่าเป็นนักสู้ฝ่ายประชาธิปไตยตัวจริงครับพี่น้อง นะครับอันนี้ก็คือ เรื่องของการแสดงความยินดีนะครับต่อประเด็นต่อไปก็เป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวของ ชาวปริญญาหน้าศาลนะครับปริญญาหน้าศาลจัดกิจกรรมกินข้าวกับเพื่อนที่เรือนจำทุกวันเสาร์นะครับก็คือวันพรุ่งนี้ วันเสาร์นะครับเราก็จะมีพี่น้องจากกลุ่มไก่ชนจะมีกินข้าวกับเพื่อนที่เรือนจำพี่น้องท่านใดต้องการไปให้กำลังใจนักสู้หลังกำแพงคุกของเรานะครับพรุ่งนี้ก็พบกันได้ที่เรือนจำหลักสี่ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วก็ต้องขอขอบคุณกลุ่มไก่ชนมาณที่นี้นะครับที่ได้จัดเตรียมอาหารมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งที่พรุ่งนี้เราจะมากินข้าวร่วมกันนะครับแล้วก็ผู้ที่ได้รับอิสระเสรีภาพอย่างคุณลุงประสิทธิ์พลอยทับทิมพรุ่งนี้ท่านก็จะมาเยี่ยมเยือนพี่น้องที่เรือนจำหลักสี่ด้วยนะครับส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งของชาวปริญญาณศาลที่ได้จัดมาอย่างต่อเนื่องก็คือการจัดเสวนาบาทวิถีที่หน้าศาลอาญาถนนรัชดานะครับวันอาทิตย์นี้การจัดเสวนาบาทวิถีก็ยังดำเนินการตามปกตินะครับตั้งแต่บ่ายโมงตรงไปถึงบ่าย 4 โมงเย็นวิทยากรรับเชิญ ในวันอาทิตย์นี้นะฮะเป็นบุคคลที่อยากให้พี่น้องมารับฟัง มารับทราบมาแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกับท่านนะครับท่านเป็นอดีตสสท่านเป็นอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านก็คือท่านประแสง มงคลศิรินะครับเพราะฉะนั้นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอดีตเลขาธิการและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหลายตำแหน่งอย่างท่านประแสงมงคลศิริวันอาทิตย์นี้ก็คงจะมีเรื่องราวมาพูดคุยบอกเล่าแลกเปลี่ยนกับพี่น้องประชาชนได้หลากหลายสาระและที่สำคัญอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คงจะมาให้ความกระจ่างนะฮะในเรื่องของขั้นตอนต่างๆในสมัยประชุมสามัญของรัฐสภาครั้งนี้นะครับว่าพรบสำคัญของเราไม่ว่าจะเป็นพรบนิรโทษกรรมพรบอนุมัติการกู้เงิน 2.2 ล้านล้านนะครับและก็การแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราที่กำลังดูเด็ดเผ็ดมันอยู่นี้นะฮะจะมี การดำเนินการขั้นตอนอย่างไรนะครับในส่วนของรัฐสภาเมื่อพูดถึงรัฐสภาแล้วนะครับก็อยากจะให้พี่น้องปวงชนชาวไทยไม่เฉพาะคนเสื้อแดงนะครับก็อยากจะให้ติดตามการชุมนุมการถ่ายทอดสด ของรัฐสภา อย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าตอนนี้ชัดเจนว่าพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาธิปัตย์หลังจากที่ก่อการจลาจลภายนอกรัฐสภาที่พยายามรวมตัวกันใต้ทางด่วน อุรุพงศ์นะครับในคืนวันที่ 6 สิงหาคมแล้วไม่สามารถที่จะจุดหรือว่าเพิ่มเติมจำนวนประชาชนที่จะเข้าร่วมกับพรรคการเมืองที่เป็นปฏิปักษ์ประชาธิปไตยพรรคนี้ได้ไม่สามารถที่จะก่อจลาจลในเช้าวันที่ 7 สิงหาคมได้ตอนนี้พวกเขาจึงเดินทางเข้าสู่โหมดการก่อจลาจลในรัฐสภานะครับเราจะเห็นว่าการประชุมตั้งแต่การรับหลักการพรบนิรโทษกรรมมาจนถึง ชั้นกรรมาธิการและจนมาถึงวาระปัจจุบันก็คือการประชุมร่วมของสองสภาว่าด้วยที่มาของสวสมาชิกวุฒิสภาเราจะเห็นว่าถึงแม้ว่ายุทธวิธีที่เขาพยายามที่ยืดเยื้อเวลาทำให้หมดเปลืองเวลาของรัฐสภาเนิ่นนานไปเรื่อยๆแต่กลับเป็นช่องทางที่ทำให้ปวงชนชาวไทยได้เห็น ท่าทีและท่วงทำนองที่เป็นปฏิปักษ์ประชาธิปไตยของพรรคประชาธิปัตย์อย่างชัดเจนต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ดูเหมือนว่ากลุ่มทุนที่เคยสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ก็โดดเดี่ยวพรรคประชาธิปัตย์แล้ว กลุ่มอำนาจเก่าแก่อำนาจของชนชั้นสูงก็ดูเหมือนจะโดดเดี่ยวพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เหลือสิ่งเดียวเท่านั้นอยากสื่อสารไปถึงพรรคประชาธิปัตย์ว่า จงให้ความร่วมมือกับรัฐสภาจงให้ความร่วมมือกับสมาชิกทุกฝ่ายนะครับเดินหน้านำประเทศออกจากวิกฤตให้ผ่านพรบและผ่านการแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราไปเถิดเพราะว่าหากแม้นว่าประชาชนโดดเดี่ยวพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่งท่านจะสูญพันธุ์ไปจากระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยของไทยนะครับ ครับ ในส่วนนี้ ก็คือสิ่งที่ต้องการสื่อสารนะครับครับในช่วงต่อไปนี้ก็อยากเชิญพี่น้องพบกับผู้นำของกลุ่ม คณะราษฎร 2555 ครับขอเชิญพบกับท่านพรสเฉลิมแสนครับ
ครับขอบคุณคุณอาจารย์ไม้หนึ่งครับแล้วก็ทีมงาน ปฏิญญาหน้าศาลผมพรสเฉลิมแสน วันนี้มีเรื่อง ที่อยากจะพูดคุย สื่อสาร ผ่านสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมของฝ่ายประชาธิปไตย ขอบคุณท่านอาจารย์หวานคุณไม้หนึ่ง แล้วก็คณะที่ได้เปิดโอกาสให้พวกเราได้มานั่งแถลงข่าวด้วยความในใจที่มีกิจกรรมที่พวกเราทำ กับฝ่ายประชาธิปไตย พี่น้องที่เคารพ มีเรื่องที่อยากจะพูดคุยสัก3เรื่อง เรื่องต่างประเทศเราก็น่าจะได้แสดงจุดยืน เรื่องในประเทศและเรื่องกิจกรรมที่พวกเราทำอยู่ ผมอยากพูดถึงเรื่องระดับโลกให้ท่านได้ฟังดูซิว่าพวกเรามีวิสัยทัศน์อะไรบ้าง ในโลกโซเชียลมีเดียหรือ network ไอ้เฟซบุ๊กหรือว่าการส่งข่าวออนไลน์กันเนี่ย มันมีเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเราเห็นภาพ ผ่าน Facebook นะโซเชียลมีเดียว่ามีเด็ก ของประเทศซีเรียเนี่ยถูกอาวุธนิวเคลียร์ถูกอาวุธไอ้เคมี ระเบิดเคมีลง แล้วก็มีเด็กๆนอนตายกันเกลื่อนครับ เป็นคนตายเป็นหลายแสนครับในประเทศซีเรียเนี่ยยังมีการสู้รบอย่างรุนแรง ไม่ใช่เพียงแต่ผู้ใหญ่แต่วันนี้เด็กเป็นเหยื่ออย่างโหดเหี้ยมอำมหิตที่สุดในประเทศแถวตะวันออกกลาง ย้อนไปทางแอฟริกาทางโน้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียใจน่าเสียดายที่มหาอำนาจใหญ่ของโลกอเมริกาเองก็ดี ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียหรือว่าในยุโรป ในกลุ่มของยูโรเนี่ยไม่ได้แสดงท่าทีอะไรชัดเจนเลย เหมือนกับประเทศนั้นน่ะเหมือนกับจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยหรือว่ามีประโยชน์ แต่ว่าไม่กล้าเข้าไปยุ่ง ยังปล่อยให้ฝ่ายที่มีอำนาจเผด็จการยังฆ่าประชาชนอยู่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากซึ่งผมกับคณะราษฎร 2015 เราถือว่าเราประกาศตัวเป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์อุดมการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศ จากระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยเนี่ยบรรพชนของเรา ท่านปรีดีพนมยงค์พญาพหล ท่านเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศที่แต่เดิมเป็นอำนาจของพระปกเกล้าเนี่ย มาเป็นของประชาชนเนี่ยไม่มีการล้มตายไม่มีผู้บาดเจ็บเป็นมันสมองล้วนๆใช้มันสมองใช้ปัญญาล้วนๆครับ เพราะเราจึงเรียกร้องผ่านรายการเนี่ยครับไปยังนายบารักโอบามา ไปยังนายสีจิ้นผิงของจีนครับไปยังนายผู้นำของรัสเซียผู้นำของยุโรปอย่ามัวแต่กอบโกยทุกอย่างเป็นเลี้ยงคนของตัวเอง ได้เห็นมนุษย์เป็นมนุษย์บ้างได้ไปเข้าไปยุติบทบาทในนั้นในของซีเรียที่เขากำลังฆ่าอยู่ ที่เราเห็นชัดเจนอีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศอียิปต์ ประเทศอียิปต์เนี่ยมันพูดถึงว่าเป็นโมเดลระหว่างไทยอียิปต์ใครเลียนแบบใครกันแน่ เราเห็นการกล่าว ต้องปราบประชาชน เพราะว่านี่คือการก่อการร้าย ประชาชนมีหนังสติ๊กเหมือนกับพี่ราชประสงค์เลยประชาชนมีบังเกอร์ยางรถยนต์มีแท่งอิฐ แล้วก็ถูก ฆ่าตายกันมากมายก่ายกอง นี่เป็นเรื่องที่นายบารักโอบามาก็ไม่ได้แสดงบทบาทอะไรชัดเจนเลยครับ ทางจีนก็ไม่ได้พูดอะไรมาก หรือแม้แต่รัสเซียก็ไม่ได้แสดงอะไรมากหรือแม้แต่ของกลุ่มยุโรปเอง ดูนายที่เป็นเลขาใหญ่ของสหประชาชาติออกมาแสดงความเห็นเนี่ยเราก็น่าเสียดายนายบันคีมูน ไม่ได้พูดอะไรชัดเจนเหมือนกันเหมือนกับว่าเป็นเพียงคนสื่อสารเป็นเพียงเนติเป็นเพียงบริกรหนึ่งของอเมริกาหรือมหาอำนาจ เราจะปล่อยให้โลกนี้ขับเคลื่อนแบบนี้เป็นไปไม่ได้แล้วครับแม้ว่าประเทศไทยส่วนใหญ่จะนับถือพุทธแต่เราก็ไม่อยากจะเห็นพี่น้องต่างศาสนาเราถูกเข่นฆ่าอย่างนั้นซึ่งทุกวันนี้เรามองเห็นแต่เมื่อก่อนนี้อาจจะไม่รู้แต่โลกมันเจริญขึ้น ผมในฐานะคณะราษฎร 2515 อาจจะตัวเล็กๆครับ แต่เมื่อมีโอกาสก็อยากจะพูดความในใจให้ได้ฟังว่าเราไม่ต้องการเห็นการฆ่ากันในโลกนี้ จะต่างความเชื่อต่างศาสนาแต่ว่าลัทธิการปกครองอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ที่พวกเรากำลังจะทำให้เกิดขึ้นในประเทศไทยจริงๆเนี่ย เราก็อยากให้มันกระจายความเชื่อนี้ไปในหัวใจผู้คนในโลกนี้เหมือนกัน เพราะเราจึงเรียกร้อง ขอบคุณกลุ่มของคุณ จิตรา คุณจิตตาคชเดชเป็นผู้หญิงเป็นคนขายแรงงานกรรมกรเล็กๆของไทยอ้ำเก่า เมื่อวานเนี่ยครับเธอไปตั้งกลุ่มไปนั่นไปประท้วงที่หน้าสถานทูตอียิปต์ เจ้าหน้าที่ทูตอียิปต์ออกมารับหนังสือด้วยไมตรีเลยครับนี่เป็นเรื่องที่ดีมากๆเป็นเรื่องที่น่าสนับสนุน ว่าทั่วโลกนั้นเขาไม่เห็นด้วยกับการฆ่าประชาชน การขัดแย้งทางการเมืองต้องตัดสินกันด้วยโหวตด้วยความเห็นของประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศ ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยให้อดทนหน่อยนึงครับถ้าคิดว่าคุณค่าของความเป็นคน เห็นคุณค่าความเป็นคนว่ามีคุณค่าครับคนไม่ใช่สัตว์เลี้ยงในคอกที่จะทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นพวกเรา จึงขอใช้โอกาสนี้แถลงข่าวจุดยืนว่าเราสนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตย สนับสนุนให้รัฐบาล ทั่วโลกได้เข้าไปมีส่วนในการหยุดยั้งการฆ่ากันในสองประเทศนั้นให้ได้ แล้วก็นำสันติสุขสันติภาพกลับมาสู่ดินแดนนั้นขอให้พระเจ้าได้ประทานพรให้ผู้ปกครองที่โหดเหี้ยมได้ให้กลับใจให้กลับตัวซะ นำสันติภาพกลับมาสู่อียิปต์และซีเรียโดยเร็วเป็นความห่วงใยจากพวกเราคนไทย คณะราษฎรเล็กๆที่แสดงความเห็นส่วนตัวตรงนี้ครับ นั่นคือความเห็นกับต่างประเทศ ความเห็นในประเทศ ท่านอาจารย์ไม้หนึ่งได้พูดคุยให้ได้ฟังว่า บทบาทในรัฐสภาของฝ่ายค้าน ประชาธิปัตย์วันนี้เป็นเสียงข้างน้อย นี่คือเผด็จการเสียงข้างน้อยครับ เราเห็นว่าการออกมาอาละวาด งบประมาณก็ดึงกันยาวเนี่ยมีคนออกมาแสดงความเห็นว่าสมควรหรือไม่ที่จะลากยาวบ้านเมืองควรจะเดินไปข้างหน้า หลายประเทศทั่วโลกเขาปกครองด้วย ประชาชนให้อำนาจตัดสินใจพรรค LDP ญี่ปุ่นติดต่อกัน50ปีครับสิงคโปร์เนี่ยพรรคเดียวติดต่อกัน40ปีมาเลเซียนะครับพรรคอัมโนเขาอยู่กันมา50ปีเหมือนกัน ประเทศเกาหลีอยู่มา20กว่าปีครับเขาส่งคนได้ส่งเครื่องบินไปนอกโลกแล้วตอนนี้ส่งเครื่องบินไปสำรวจไม่ต้องมีคนขับแล้ว แต่ว่าบ้านเมืองเราเนี่ยพรรคเพื่อไทยต่อจากพลังประชาชนต่อจากไทยรักไทยเนี่ยอยู่มาแค่2ปีคนพวกนี้ออกมาละวาด วันนี้สื่อมวลชนหนังสือพิมพ์ประเภทไปซุกอยู่ใต้ปีกเผด็จการออกมาบอกว่านักการเมืองน่าเบื่อหน่ายนักการเมืองมันเลวมันชั่ว ทหารควรจะออกมาปฏิวัติ ประยุทธ์จันทร์โอชาควรจะหึ่มได้แล้วเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องน่าอายเป็นความอัปยศไม่ว่าจะเป็นหัวสีหรือหัวไม่สี ไม่ว่าจะเป็นไอ้วิทยุดาวเทียมทีวีของฝ่ายเผด็จการเราขอเรียกร้อง ว่าให้แสดงความรู้สึก เคารพในการตัดสินใจพรรคประชาธิปัตย์อาละวาดไปครับอาละวาดเต็มที่เลย นี่มันคบเด็กสร้างบ้านชัดๆเลยครับ เราเห็นเลยครับว่าต้นทุนที่พรรคการเมืองนี้มีอยู่เนี่ยมันหมดแล้วครับที่เหลืออยู่เนี่ยไม่แตกต่างจากไอ้เด็กอยากได้ของเล่นแต่ไม่ได้ น่าเสียใจน่าเสียดายแล้วก็น่าผิดหวังกับความเก่าแก่ของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งเราขอเรียกร้องว่าให้ท่านได้ยุติบทบาทที่ไม่ถูกต้อง ควรจะสร้างกฎกติกาธรรมเนียมปฏิบัติให้ลูกหลานคนรุ่นหลังได้เห็นว่าสิ่งที่ดีควรจะเป็นยังไง และสิ่งที่ควรจะทำมันเป็นยังไง เราไม่เห็นด้วยกับการที่คุณจะเรียกร้องไอ้สวสรรหาคุณไม้หนึ่งพูดไปแล้วว่าสิ่งเหล่านี้ มันต้องถึงเวลาว่านี่คือมรดกบาปของคมช.หรือว่านี่คือ มรดกของไอ้เผด็จการที่มันทำไว้ไม่ควรอาลัยอาวรณ์กับสิ่งที่ท่านได้เป็นควรเสียสละให้คนได้ตัดสินใจศิลปินคุณหนุ่ยหรือใครต่อใครเอามานั่นคือส่วนเล็กๆที่เขาขับเคลื่อนกันพี่น้องที่เคารพ คณะราษฎร 2515 เราจัดเสวนาวิชาการที่นี่วันเสาร์ที่2กับเสาร์สุดท้ายของเดือนแต่วันพรุ่งนี้ผมอยากเชิญชวนท่านไปร่วมเวที ปราศัยสืบทอดเจตนารมณ์อุดมการณ์ทำหลักของประการของราษฎร 2475 ให้เป็นจริง ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทุกวันเสาร์เอาไม่ใช่ทุกวันที่24 24จะตรงกับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ไม่มีปัญหาเลยพวกเราทำมาครบปีเลยครับเนี่ยครบปีวันเสาร์เนี่ยครับเสาร์ที่วันที่24พวกเนี้ย ไม่เคยพลาดไม่เคยขาด ถามว่าเราจะทำหยุดเมื่อไหร่ผมประกาศผ่านรายการนี้นาทีสุดท้ายนี้ว่า เราจะหยุดการขับเคลื่อนตั้งเวทีนี้ก็ต่อเมื่อ รัฐบาลยิ่งลักษณ์มีอำนาจ 100% วันนี้มี 20 สภามีอำนาจ 100% วันนี้มี 20% ศาลเป็นของประชาชนเชื่อมโยงกับประชาชนและมาจากประชาชนคณะราษฎร 2515 จึงจะหยุดการขับเคลื่อนทำเวทีนี้นี่คือสิ่งที่พวกเราให้คำมั่นสัญญาขอขอบคุณคุณไม้หนึ่งและก็คณะที่ได้เปิดโอกาสให้ผมตัวแทนราษฎรมาพูดคุยแถลงข่าวในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ ท่านพลเฉลิมแสนมากนะครับ มีข่าวแจ้งกับพี่น้องนะครับในเรื่องของที่มาสวสรรหานอกจากศิลปินขวัญใจประชาชนอย่างคุณอำพลลำพูนจะแสดงจุดยืนแล้วนะครับ กรุงเทพโพลนะครับได้ทำการสำรวจในเรื่องของทัศนคติของประชาชนในเรื่องของที่มาของสวสรรหานะฮะผลเป็นยังไงครับผลบอกว่ากรุงเทพโพลชี้คนส่วนใหญ่สนับสนุนให้ยกเลิกสวสรรหาครับพี่น้อง นะครับอันนี้เป็นการสำรวจที่ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะครับข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากวิทยุมหาชนคนไทยหัวใจเดียวกันนะครับวันพรุ่งนี้พรรคประชาธิปัตย์จะตั้งเวทีทำลายความจริงบริเวณหน้า ห้างโลตัสลาดพร้าววังหินซึ่งเป็นสถานที่ที่ใกล้กับสถานีวิทยุ 103.90 เมกะเฮิรตซ์เป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้คนเสื้อแดงพรุ่งนี้ผู้รักประชาธิปไตยที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะครับก็จำเป็นจะต้องไปให้กำลังใจและอาจจะต้องปกป้องรักษาสถานีวิทยุชุมชนของเราอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเข็มหรือว่าธงนำของพรรคประชาธิปัตย์ยังเป็นธงผืนเดิมครับก่อจราจลในท้องถนนและก่อจราจลในรัฐสภานะครับครับเพราะฉะนั้น ในการแถลงข่าววันนี้ขอสรุปประเด็นที่ชัดเจนนะครับว่าพรุ่งนี้กลุ่มปริญญาศาลกินข้าวกับเพื่อนที่เรือนจำ 10 โมงตรงที่เรือนจำ ที่สโมสรตำรวจนะครับหลักสี่นะครับพบกับกลุ่มไก่ชนแล้วก็วันอาทิตย์เสวนาบาทวิถีพบกับท่านประแสงมงคลสิริไม่ใช่มีเพียงท่านประแสงมงคลสิริมาเท่านั้นวันนั้นเรายังจะจัดพิธีบายสีสู่ขวัญรับเพื่อนนักสู้สู่เสรีผูกข้อไม้ข้อมือให้กับลุงประสิทธิ์พลอยทับทิมซึ่งเพิ่งพ้นโทษมาในฐานะการอาสาประชาชนผู้ได้อุทิศอิสระเสรีภาพพิทักษ์เวทีประชาธิปไตยณท้องสนามหลวงเมื่อปี 2552 นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับดูจุดดูความเหมาะสมของตัวเองว่าไปสนับสนุนณที่ใดได้นะครับในการรวมตัวกับฝ่ายประชาธิปไตยพิทักษ์อุดมการณ์ของคณะราษฎรพิทักษ์ระบบรัฐสภาไทยพิทักษ์และสื่อสารว่าอำนาจนี้อำนาจในประเทศนี้เป็นของปวงชนชาวไทยเป็นของปวงชนชาวไทยทุกคนครับวันนี้ขอกราบสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ